วันต่อมาเหลียงตัดสินใจไปหาปาริชที่หอพักตั้งแต่เช้า พร้อมกับข้าวต้มร้อนๆฝีมือของเธอเองไปฝากคนป่วยด้วย โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวกับปาริชล่วงหน้าก่อน เพราะเธอกะจะไปเซอร์ไพรส์อีกคน ซึ่งนั่นก็สร้างความตกใจให้กับปาริชเป็นอย่างมาก เพราะไม่คิดว่าหญิงสาวร่างสูงจะมาหาตนเองถึงที่หอพักอีก ปาริชที่ยังไม่ได้เตรียมใจว่าจะต้องเจอกัน เธอจึงรู้สึกประหม่าและกังวลพอสมควร ผิดกับหญิงสาวร่างสูงโดยสิ้นเชิง เพราะเหลียงนั้นทำตัวปกติอย่างที่เคยทำกับเธอทุกอย่าง จนปาริชรู้สึกแปลกใจและสับสนเป็นอย่างมาก แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น เธอก็ยังไม่กล้าที่จะถามหญิงสาวร่างสูงออกไปอยู่ดี ว่าเพราะเหตุใดถึงได้ทำตัวปกติกับเธอเช่นนี้ ทั้งๆที่ก็รู้อยู่แล้วว่าเธอชอบตนเองอยู่ เหลียงไม่โกรธ ไม่ผิดหวัง หรือไม่รู้สึกรังเกียจเธอบ้างเลยหรืออย่างไร จากวันเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์กลายเป็นเดือน จนเวลานั้นผ่านล่วงเลยมาจนถึงปีสามเทอมหนึ่ง คำว่าชอบของปาริชก็ไม่ได้ถูกเอ่ยถึงอีก ทั้งจากตัวของเธอเองและจากหญิงสาวร่างสูง ปาริชไม่รู้ว่าควรจะต้องรู้สึกอย่างไรดี เธอต้องดีใจไหมที่เหลียงไม่โกรธเคืองกันและยังปฏิบัติกับเธอเหมือนเดิมทุกอย่าง หรือเธอต้องรู้สึกเสียใจดี เพราะถึงแม้เหลียงจะอยู่เคียงข้างเธอเช่นเดิม แต่มันในฐานะอะไรล่ะ เพื่อนหรอหรืออะไร จะโทษเหลียงฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ที่ปล่อยเบอร์คำว่าชอบของเธอมาตั้งนานขนาดนี้ เพราะเธอเองก็ขี้ขลาดเกินกว่าจะพยายามพูดมันอีกรอบเช่นกัน เหลียงไม่พูดก็หมายความว่าไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธ งั้นแกก็จีบเหลียงจริงจังไปเลยสิ ปาริชนึกย้อนไปถึงคำแนะนำของผึ้งที่เธอเคยได้ปรึกษาไปในช่วงสามเดือนก่อน เธอจำได้ดีว่าตัวเองนั้นได้เถียงกลับผึ้งไปว่าเพราะเหลียงไม่ตอบรับหรือปฏิเสธนี่แหละ เธอเลยไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงต่อ ที่เหลียงไม่พูดถึงมันอีกก็เพราะไม่อยากสานสัมพันธ์กับเธอในแง่คนรักหรือเปล่า แล้วถ้าเธอจะไปตื้อจีบเหลียงมันจะไม่ไปกันใหญ่หรอ ผึ้งเองก็สวนกลับมาทันควันเช่นกันว่าที่เหลียงไม่พูดเพราะเขินมากหรือเปล่า เหลียงเองก็อาจจะหวั่นไหวและรอให้ปาริชเดินหน้าจีบอย่างจริงจังอยู่ก็ได้ คิดอะไรอยู่หรอปาริช น่าเครียดเชียว เสียงของใครบางคนปลุกเธอให้ออกจากภวังค์ และใช่ ใครคนนั้นก็คือเหลียง หญิงสาวร่างสูงคนที่เธอชอบมาก จนตอนนี้อาจจะกลายเป็นคำว่ารักไปแล้วก็ได้ แล้วก็คือคนเดียวกันกับที่ทำให้เธอรู้สึกกังวลจนคิดไม่ตกอยู่ในตอนนี้นั่นเอง ปาริชก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยน่ะ เธอเก็บสีหน้าที่เป็นกังวลไว้ และเอ่ยพูดกับอีกคนด้วยรอยยิ้มอย่างที่ทำมาตลอด เรื่องเรื่อยเปื่อยอะไรกันนะที่มันทำให้ปาริชเครียดขนาดนี้ เหลียงเดินมานั่งลงข้างๆปาริชบนโซฟา ตอนนี้พวกเธอนั้นอยู่ที่ห้องพักของจอย ซึ่งก็คือตึกเดียวกันกับที่เหลียงและเฟรมพักอยู่นั่นเอง และแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่เธอสองคนอยู่ในห้องนี้ เพราะทุกคนอยู่ที่นี่กันหมด รวมไปถึงพึ่งเพื่อนสาวของปาริชด้วยเช่นกัน ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ สาวๆก็แค่อยากพบปะสังสรรค์กันหลังจากที่ปิดเทอมไปตั้งนานสองเดือนให้หายคิดถึงก็เท่านั้น ซึ่งเหลียงก็ถือโอกาสนี้ชวนปาริชกับพึ่งมาร่วมสนุกด้วย ปาริชแค่กำลังคิดว่าแอลกอฮอล์นี่มันสร้างมิตรภาพที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ ปาริชเลือกที่จะไม่พูดถึงเรื่องที่เธอกังวลอยู่ แต่กลับพูดติดตลกพร้อมกับหันไปมองพึ่งและไอซ์ที่กำลังนั่งชนแก้วกันอยู่ที่กลางห้อง ตอนนี้ปาร์ตี้ได้จบลงไปแล้ว และเพื่อนๆของเหลียงบางคนก็กลับกันออกไปได้นานพอสมควร แต่ที่ปาริชยังอยู่ที่นี่ เพราะพึ่งเพื่อนสาวของเธอยังติดลมนั่งพูดคุยกับไอซ์อย่างออกรสกันอยู่สองคน ซึ่งนั่นก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทุกคนไม่น้อย เพราะไอซ์นั้นเป็นคนที่อัธยาศัยดี เธอคุยเก่งมาก แถมยังร่าเริงเฮฮา พูดคุยเสียงดังแทบจะตลอดเวลา แต่พึ่งนั้นก็เป็นอันรู้ๆกันว่าชอบความสงบ คุยไม่ค่อยเก่ง เฉพาะกับคนที่ไม่สนิทนะนะ เรื่องนี้ปาริชรู้ดี แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าทั้งสองคุยกันถูกคอไปเสียอย่างนั้น ทั้งที่เมื่อก่อนพึ่งพยายามเลี่ยงที่จะคุยกับไอซ์มาก เพราะพึ่งบอกว่าคุยกับไอซ์ทีไรไม่เคยจะได้มีจุดสิ้นสุดของบทสนทนาเลย ไอซ์หาเรื่องมาชวนคุยได้เรื่อยๆ จนเป็นพึ่งเองที่รู้สึกเหนื่อยแทน แต่มาดูตอนนี้สิ พูดคุยเข้าขากันยิ่งกว่าเธอซะอีก ปาริชมองภาพตรงหน้าแล้วก็ขำออกมาจนไหล่สั่น เหลียงที่เห็นแบบนั้นก็พยักหน้าเห็นด้วยพร้อมกับหัวเราะออกมาเช่นกัน ไม่น่าจะกลับไหวแล้วมั้งสองคนนั้น ตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วย ให้นอนที่ห้องฉันก็ได้นะ เดี๋ยวฉันดูแลเองไม่ต้องห่วง เหลียงกับปาริสจะกลับกันเลยไหม จอย เจ้าของห้องที่จัดปาร์ตี้ในวันนี้พูดขึ้น หลังจากที่ออกมาจากห้องน้ำเพื่อชำระร่างกายเตรียมจะเข้านอน เอาอย่างนั้นก็ได้ รบกวนด้วยนะจอย เหลียงเห็นด้วยกับที่จอยพูด ไม่ต้องดูแลอะไรผึ้งมันดีขนาดนั้นก็ได้นะจอย ปล่อยให้มันนอนตรงนั้นเลยก็ได้ ปาริชพูดกับจอยอย่างไม่จริงจังนัก แต่ถ้าจอยจะทำแบบนั้นจริงๆ เธอก็ไม่ว่า ปาริชคิดขำๆ ฉันได้ยินนะไอ้ปาริช ผึ้งพูดกับปาริชเสียงเข้ม แต่สายตากลับเลื่อนลอยอย่างคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเยอะพอสมควร ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็พากันขำพรืดออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน เพราะสภาพของผึ้งตอนนี้นั้นจะนั่งให้ตรงๆยังทำไม่ได้เลย เนื่องจากไม่ได้จะเห็นกันง่ายๆ กับผึ้งในบริบทนี้ พวกเธอจึงพากันขำอย่างออกรสอยู่นาน และเมื่อตกลงกันเรียบร้อย ทุกคนก็พากันแยกย้ายกลับที่พักของตัวเอง ปาริชเดินไปบอกลาผึ้งก่อนจะเดินออกจากห้องไปพร้อมกับเหลียง ไม่คิดว่าสองคนนั้นจะคุยกันติดลมขนาดนี้นะเนี่ย เหลียงพูดขึ้นมายิ้มยิ้ม เพราะจนป่านนี้แล้วทั้งสองคนนั้นก็ยังพูดคุยกันต่ออย่างออกรสออกชาติ ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดกันง่ายๆ นั่นนะสิ จอยทำงานหนักแน่ๆคืนนี้ ดีที่ข้าวของในส่วนอื่นพวกเธอพากันเก็บกวาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว จะเหลือก็แต่ตรงที่ผึ้งกับไอซ์นั่งคุยกันเท่านั้น หรือไม่จอยอาจจะปล่อยให้สองคนนั้นนอนอยู่ตรงนั้นทั้งคืนเลยก็ได้ เหลียงพูดแซวออกมาอย่างขำขัน ปาริชที่ได้ยินแบบนั้นก็ขำตามอย่างสนุกสนาน คืนนี้ปาริชขอนอนกับเหลียงได้ไหม เดินมาใกล้ถึงห้องพักของเหลียง ปาริชก็เอ่ยขออีกคนด้วยแววตาที่เป็นประกายอย่างออดอ้อน อ้าว ไม่ใช่ว่าปาริชจะนอนกับเหลียงอยู่แล้วหรอ แต่หญิงสาวร่างสูงกลับเข้าใจว่าคืนนี้พวกเธอจะนอนด้วยกันซะอีก อ้าว อย่างนั้นหรอกเหรอ ปาริชเองก็เอ่ยออกมาด้วยความคาดไม่ถึงว่าเหลียงจะคิดแบบนี้ ทั้งสองมองหน้ากันนิ่งๆอยู่เสี้ยววิ สุดท้ายก็ยิ้มออกมาให้กันอย่างเป็นอันเข้าใจ ก่อนจะพากันเดินเข้าไปในห้องพักของหญิงสาวร่างสูง ใครจะอาบน้ำก่อนดี เหลียงเอ่ยถามขึ้นทันทีที่เข้ามาในห้อง เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ดึกมากแล้ว หรือจะอาบพร้อมกันดี ปาริชพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหยอกล้อ พลางมองหน้าของเหลียงด้วยสายตาที่กรุ้มกริ่ม ก็ไม่มีปัญหานะ เหลียงเองก็รับมุกของปาริชอย่างลื่นไหล ก่อนจะแกล้งเดินเข้าไปจูงมือของอีกคนไปยังห้องน้ำ แล้วก็กลับกลายเป็นปาริชซะงั้นที่โวยวายออกมาด้วยความเขินอายแทน ทั้งสองเล่นยื้อยุดฉุดกระชากกันอย่างสนุกสนานอยู่สักพัก ก็เป็นฝ่ายเหลียงเองที่ยอมแพ้และปล่อยให้ปาริชไปอาบน้ำก่อน เพื่อที่เธอนั้นจะได้ไปเตรียมที่นอนให้เรียบร้อยสำหรับทั้งคู่ ปาริชเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วไปหยิบเสื้อผ้าของตัวเองที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าของเหลียงด้วยความคุ้นเคย เพราะเธอมานอนค้างที่นี่ค่อนข้างบ่อยจนต้องมีเสื้อผ้าสำรองไว้ ซึ่งก็เป็นเหลียงเองที่บอกให้เธอเอาเสื้อผ้ามาสำรองไว้บ้าง ปาริชมองดูเสื้อผ้าของตัวเองที่อยู่ในตู้ด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก อยู่ใกล้แต่ก็เหมือนไกล ความรู้สึกมันเป็นแบบนี้นี่เอง เธอพ่นลมหายใจออกมาเพื่อระบายความขุ่นมัวที่เริ่มก่อตัวขึ้น ก่อนจะจัดการใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย แล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์รออีกคนที่อยู่ข้างนอก เล่นไปได้สักพักเหลียงก็เดินเข้ามาในห้องนอน หลังจากที่เจ้าตัวเคลียร์การบ้านไปพลางๆ เพื่อรอให้ปาริชทำธุระส่วนตัวให้เสร็จก่อน อาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหม ถ้าง่วงปาริชก็นอนก่อนได้เลยนะ วันนี้เหลียงต้องสระผมด้วย คงอีกนานเลย เหลียงบอกกับปาริชขณะที่กำลังเดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวเตรียมจะเข้าไปอาบน้ำต่อ ปาริชเองก็รับคำด้วยน้ำเสียงสดใส แต่จนแล้วจนรอดเธอก็ยังไม่ยอมนอนอยู่ดี จนเหลียงที่ทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยเดินเข้ามาเห็นปาริชที่ยังไม่หลับก็เอ่ยทักขึ้น ยังไม่นอนอีกหรอปาริช นี่มันดึกมากแล้วนะ ปาริชนอนไม่หลับเลยรอนอนพร้อมเหลียง หญิงสาวร่างสูงที่ได้ยินแบบนั้นก็ส่ายหน้าออกมายิ้มๆด้วยความเอ็นดูคนที่อยู่บนเตียง ตาปลือขนาดนี้ยังฝืนตัวเองอีก เป็นเด็กน้อยหรือไงเราน่ะ ถึงต้องรอนอนพร้อมกันเนี่ยหึ เหลียงเดินไปปิดไฟหลอดใหญ่แล้วเหลือไว้แค่ไฟหัวเตียงเช่นเคย ก่อนจะนอนลงแล้วหันมาพูดกับปาริชยิ้มๆ ทีนี้ก็นอนได้แล้วนะ ดีนะที่พรุ่งนี้มีเรียนบ่ายกันทั้งคู่ เป็นความบังเอิญที่เป็นเรื่องดีสำหรับพวกเธอจริงๆ เหลียงคิดเช่นนั้น อืม นอนกัน เสียงของปาริชนั้นงัวเงียใกล้หลับเต็มที่ แต่ก็ยังไม่วายตะแคงตัวหันหน้ามาหาอีกคนอย่างที่ชอบทำเวลาที่ทั้งสองนอนด้วยกัน ฝันดีนะเหลียง เสียงของปาริชแผ่วจนเหมือนกระซิบ แต่ก็เพราะทั้งสองนอนใกล้กันมาก เหลียงจึงได้ยินมันอย่างชัดเจน หญิงสาวร่างสูงยิ้มออกมาด้วยความรู้สึกที่เป็นสุข ก่อนจะเอ่ยบอกฝันดีอีกคนกลับไปเช่นกัน เหลียง ก่อนที่จะเข้าสู่ห้วงนิทรา ก็มีเสียงเรียกของปาริชแว่วเข้ามาในหูของเธอซะก่อน ว่าไงหรอปาริช เหลียงตอบกลับไปด้วยเสียงที่แผ่วเบาเหมือนใกล้จะหลับเต็มที่ ปาริชขอนอนกอดเหลียงได้ไหม คำถามของปาริชส่งผลให้เหลียงที่จะหลับอยู่รอมร่อนั้นค่อยๆมีสติขึ้นมา เธอไม่รู้ว่าหญิงสาวข้างกายนั้นขอกอดเธอด้วยความรู้สึกหรือเหตุผลอะไร อาจจะหนาว กลัว เหงา หรือกำลังรู้สึกไม่ดีอะไรอยู่หรือเปล่า แต่เธอก็เลือกที่จะไม่ถามออกไป ทำเพียงแค่อ้าแขนรอรับอีกคนเข้ามาไว้ในอ้อมกอดด้วยความเต็มใจเท่านั้น ได้สิ ปาริชที่ได้ยินแบบนั้นก็ขยับตัวเข้าไปนอนซุกที่ระหว่างอกของเหลียงทันที ปาริชถูไถหัวของตัวเองเข้ากับอกของหญิงสาวร่างสูงอย่างออดอ้อน เหลียงยิ้มออกมาน้อยๆให้กับความขี้อ้อนของอีกคน พลางนำมือขึ้นมาลูบหัวของปาริชอย่างนุ่มนวล คล้ายๆว่าเป็นการกล่อมอีกคนไปในตัว ทั้งสองขยับร่างกายให้มันเข้าที่เข้าทางเล็กน้อย ก่อนจะเป็นเหลียงที่เข้าสู่ห้วงนิทราไปก่อน เพราะนี่คือครั้งแรกที่ปาริชกับเหลียงได้นอนกอดกัน แถมยังเป็นการกอดเพื่อหลับไปพร้อมกันอีกต่างหาก ปาริชจึงรู้สึกอบอุ่นไปทั้งหัวใจอย่างไม่อาจห้ามได้ อีกทั้งยังรู้สึกเขินอายผสมกับตื่นเต้นจนหัวใจของเธอนั้นเต้นเสียงดังเป็นจังหวะระรัว ไม่รู้เหลียงจะได้ยินบ้างไหม แต่ดูจากเสียงลมหายใจที่เป็นจังหวะสม่ำเสมอของหญิงสาวร่างสูงแบบนี้ เดาว่าอีกคนคงหลับไปแล้วแน่ๆ ปาริชทำใจอยู่นานกว่าจะกล้าเอ่ยปากขอเหลียงไปแบบนั้น นั่นเป็นเพราะคำแนะนำของผึ้งแท้ๆที่มันดังอยู่ในหัวของเธอซ้ำๆสลัดยังไงก็ไม่พ้น ไม่รู้คำพูดของผึ้งมันมีเวทมนต์หรืออย่างไรกัน เพราะพอนึกถึงมันบ่อยๆเข้า เธอก็รู้สึกมีความกล้าและฮึกเหิมขึ้นมาเสียอย่างนั้น เธอจึงตัดสินใจขอนอนกอดเหลียงอย่างที่ไม่คิดว่าคนอย่างตัวเองจะกล้าทำมาก่อน หรือความจริงแล้วมันเป็นเพราะความต้องการส่วนลึกของเธอเองกันแน่นะ ก่อนที่จะเข้าสู่ห้วงนิทราตามอีกคนไป อยู่ๆก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาว่า หรือเหลียงเองก็อาจจะรอให้เราจีบอย่างที่ผึ้งว่าจริงๆ ไม่รู้เธอไปเอาความมั่นใจมาจากไหนถึงได้คิดแบบนี้ อาจจะเพราะหญิงสาวร่างสูงไม่ปฏิเสธที่จะนอนกอดกับตน อาจจะเพราะความห่วงใย ความสนิทสนมใกล้ชิดที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันของพวกเธอทั้งคู่ หรืออาจจะเพราะเธอเป็นทุกอย่างให้กับเหลียงแล้วจนหญิงสาวร่างสูงไม่ต้องการใครอีก ที่คิดแบบนี้เพราะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เธอบอกชอบเหลียงไป ก็มีหนุ่มๆสาวๆแวะเวียนมาแจกขนมจีบให้เหลียงอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ไม่เห็นหญิงสาวร่างสูงจะให้ความสนใจกับใครสักคน หลายคนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป จะมีก็แต่เธอนี่แหละที่อยู่เคียงข้างอีกคนไม่ไปไหน ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงสุขหรือทุกข์ก็ตาม แล้วแบบนี้จะไม่ให้เธอคิดว่าตัวเองสำคัญกับเหลียงได้อย่างไรกัน ปาริชคิดเข้าข้างตัวเองอย่างที่สุด เธอตัดสินใจแล้วว่าจะเดินหน้าจีบเหลียงอย่างไม่ลังเลอีกต่อไป ในที่สุดฉันก็กล้าที่จะทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจตัวเองสักทีสินะ คิดได้แบบนั้นปาริชก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาด้วยความโล่งใจ จากนั้นเธอก็ทำการหยุดความคิดทุกอย่างไว้ แล้วเลือกที่จะซึมซับความอบอุ่นจากร่างกายของหญิงสาวร่างสูงที่กอดตนเอาไว้แทน ปาริชหลับตาลงด้วยใจที่รู้สึกเป็นสุข ก่อนจะค่อยๆเข้าสู่ห้วงนิทราตามอีกคนไป เช้าวันรุ่งขึ้นปาริชตื่นขึ้นมาก่อนหญิงสาวร่างสูง เธอนอนตะแคงข้างหันไปมองใบหน้าของเหลียงที่อยู่ในระดับเดียวกัน คงกำลังฝันถึงเรื่องดีๆอยู่สินะ ถึงได้หลับไปยิ้มไปแบบนี้ ปาริชมองคนที่หลับอยู่ด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มเช่นกัน ก่อนจะเริ่มมองไล่ตั้งแต่คิ้วเข้มที่เรียงตัวสวยงาม ขนตาที่งอนยาว ลงมาที่จมูกโด่งเป็นสัน สุดท้ายก็มาจบที่ริมฝีปากสีชมพูอ่อน ก่อนจะเปลี่ยนมามองใบหน้าโดยรวมของคนที่หลับอยู่อีกครั้ง โครงหน้าของเหลียงโตขึ้นมากเมื่อเทียบกับตอนปีหนึ่ง ไม่รู้เจ้าตัวจะรู้ตัวบ้างไหมว่าเมื่อยิ่งโตมากขึ้นเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งสวย และเมื่อผสมกับรูปลักษณ์ที่ดูเท่อยู่แล้วนั้น ยิ่งส่งผลให้เหลียงดูมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่า ปาริชนอนมองใบหน้าของเหลียงอยู่อีกสักพัก คนที่นอนอยู่ก็เริ่มรู้สึกตัว จึงค่อยๆกระพริบเปลือกตาขึ้นช้าๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนปาริชคิดว่าตัวเองถ้าไม่แกล้งหลับต่อก็คงจะรีบลุกขึ้นก่อนที่เหลียงจะลืมตาแน่ๆ แต่ในตอนนี้เธอเลือกที่จะจ้องเหลียงอยู่แบบนั้น จนกระทั่งอีกคนลืมตาตื่นขึ้นมา ทั้งสองจ้องตากันอยู่หลายวินาที แล้วก็เป็นฝ่ายเหลียงที่หลบสายตาไปก่อนพลางลุกขึ้นนั่ง ก่อนจะหันหน้ามามองปาริชแล้วเอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงงัวเงีย ปาริชตื่นนานแล้วหรอ ปาริชเองก็ลุกขึ้นมานั่งบิดขี้เกียจก่อนจะเอ่ยตอบอีกคนด้วยรอยยิ้ม สักพักแล้วแหละ ทำไมถึงไม่ปลุกเหลียงล่ะ หญิงสาวร่างสูงถามพลางหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลา ปาริชอยากให้เหลียงนอนหลับให้เต็มที่น่ะ อีกอย่างตอนนี้มันก็ยังไม่สายมาก ยังไงก็เข้าเรียนทันอยู่แล้ว อย่างนี้นี่เอง งั้นเหลียงขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ พอดีเหลียงปวดจุดๆน่ะ เหลียงบอกกับอีกคนด้วยน้ำเสียงอายๆ ปาริชจึงขำออกมาด้วยความเอ็นดู ก่อนจะบอกให้เหลียงไปทำธุระส่วนตัวก่อนได้เลย เธอจะเป็นคนเก็บที่นอนเอง ทั้งสองใช้เวลาในการอาบน้ำทำธุระส่วนตัวอยู่สักพักใหญ่ๆ ปาริชที่เห็นว่ายังมีเวลาเหลือเฟือ แล้วพวกเธอเองก็ไม่ได้รีบไปไหนด้วย เธอเลยอยากใช้เวลาระหว่างนี้อยู่กับเหลียงต่ออีกหน่อย จึงถือโอกาสอาสาแต่งหน้าทำผมให้เหลียง ซึ่งเหลียงเองก็ไม่ปฏิเสธ กลับกันหญิงสาวร่างสูงนั้นชอบให้ปาริชแต่งหน้าทำผมให้มากกว่าการที่เธอต้องทำมันด้วยตัวเองซะอีก ตอนนี้ทั้งสองอยู่ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง โดยมีเหลียงนั่งอยู่บนเก้าอี้ ส่วนปาริชนั้นยืนอยู่ด้านหลัง กำลังหวีผมให้อีกคนด้วยความเบามือ ผมเหลียงนั้นนุ่มและหอมมาก ความยาวอยู่ที่ประมาณกลางหลังเห็นจะได้ เหลียงจัดแต่งทรงผมโดยการสไลด์ไล่ระดับตามความยาว ซึ่งช่างผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นปาริชนั่นเองที่อาสาทำให้ เพราะรู้สึกว่าทรงนี้มันเหมาะกับเหลียงดี เหลียงเองก็เห็นดีเห็นงามด้วย ส่วนผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาสวยและเหมาะกับเหลียงตามคาด ซึ่งนอกจากทรงผมแล้ว ปาริชก็ยังเป็นคนย้อมผมให้เหลียงเองอีกต่างหาก สีที่ย้อมก็คือสีน้ำตาลอ่อนสีเดียวกับของปาริช เพราะเหลียงเห็นว่าสีผมของเธอนั้นสวยดี จึงขอให้เธอย้อมสีนี้ให้บ้าง และแน่นอนว่าปาริชเองก็ยินดีที่จะทำให้ด้วยความเต็มใจ วันนี้จะทำผมแบบไหนดีคะคุณลูกค้า ปาริชแกล้งสวมบทบาทเป็นช่างทำผม พร้อมกับเอ่ยถามหญิงสาวร่างสูงด้วยน้ำเสียงหยอกเอิน วันนี้อยากได้ถักเปียสองข้างค่ะคุณช่างคนสวย เหลียงเองก็เล่นตามน้ำ พร้อมกับเอ่ยชมช่างส่วนตัวของตนอย่างเอาใจ ปาริชที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มจนแก้มปริ ก่อนจะเริ่มถักเปียให้อีกคนด้วยความประณีต เสร็จจากถักเปียก็มาต่อที่การแต่งหน้า ปาริชขยับเก้าอี้ของเหลียงให้นั่งหันหลังใส่กระจก เพื่อที่เธอจะได้แต่งหน้าอย่างสะดวกมากขึ้น จากนั้นเธอก็ค่อยๆถอดแว่นของเหลียงออก เนื่องจากสายตาของเหลียงนั้นสั้นพอสมควร ทำให้ตอนนี้เธอมองสิ่งรอบๆตัวไม่ค่อยชัดนัก หญิงสาวร่างสูงจึงหยีตาเล็กน้อยเพื่อปรับโฟกัสการมองเห็น เหลียงไม่อยากลองใส่คอนแทคเลนส์บ้างหรอ เผื่อวันที่แต่งหน้าจะได้โชว์ตาสวยๆอย่างเต็มที่โดยไม่มีแว่นมาบัง ปาริชถามขึ้น ขณะที่มือก็กำลังใช้แปรงแต่งหน้าระบายสีอายแชโดว์ลงบนเปลือกตาของอีกคน เหลียงก็เคยคิดนะ แต่ยังไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องใส่มันเท่าไหร่น่ะ เพราะนานๆทีเหลียงถึงจะแต่งหน้าอยู่แล้วด้วย ปาริชที่ได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้ารับรู้กับเหตุผลของหญิงสาวร่างสูง ขณะแต่งหน้าทั้งสองก็พูดคุยกันไปด้วยเรื่องสัพเพเหระ จนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการทาลิปสติกนั่นเอง ปาริชค่อยๆเกลี่ยลิปสติกที่ริมฝีปากของเหลียงอย่างเบามือ นุ่มมาก นี่คือความรู้สึกที่เธอได้รับเวลาสัมผัสริมฝีปากของอีกคนในทุกครั้งที่เธอแต่งหน้าให้ แต่จากที่ค่อยๆเกลี่ยก็กลายมาเป็นนวดคลึงเบาๆอย่างไม่รู้ตัว สายตาของปาริชนั้นจับจ้องไปที่ริมฝีปากของเหลียงอย่างไม่กระพริบ ก่อนจะค่อยๆเลื่อนใบหน้าเข้าไปใกล้อีกคนอย่างลืมตัว อาจจะเพราะปาริชได้ตกลงกับตัวเองแล้วว่าจะเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อเหลียงอย่างไม่ปิดบังมันอีกต่อไป เธอจึงกล้าที่จะทำแบบนี้อย่างไม่ลังเลเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งความจริงแล้วจิตใต้สำนึกของเธอนั้นมันก็อยากที่จะทำแบบนี้กับเหลียงมาตั้งนานอยู่แล้วด้วย เหลียงที่เห็นว่าใบหน้าของปาริชอยู่ใกล้กับตนมากกว่าปกติก็ผงะไปเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ขยับออกห่าง หญิงสาวร่างสูงรู้สึกได้ถึงคลื่นอารมณ์บางอย่างจากตัวของปาริช ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอรู้สึกวาบหวามอยู่ไม่น้อย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงไม่ขยับใบหน้าออกมา แต่กลับปล่อยให้ปาริชนวดคลึงพร้อมกับจ้องมองริมฝีปากของเธอด้วยสายตาลึกซึ้งอยู่เช่นนั้น แม้เหตุการณ์ที่ว่ามามันจะเกิดขึ้นมาแค่ในช่วงเวลาสั้นๆไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำ แต่สำหรับทั้งคู่มันดูยาวนานเหลือเกิน